โอเคนะผมก็สวัสดีทุกคนด้วยละกันนะครับในวันนี้ก็มาอยู่ใน map เก้าสิบเก้า nights in the forest หรือ เก้าสิบเก้า คืนในป่านั่นเองนะครับวันนี้ผมก็จะมาแจกสคริปต์อัปเดตใหม่ๆล่าสุดใน map นี้นะครับจะเป็นสคริปต์สำหรับการทำไก่ตันนั่นเองนะครับผมซึ่งการทำไก่ตันที่ผมบอกเนี่ยนะครับก็จะเป็นการทำไก่ตันอัปเกรดคลาสนั่นเองนะครับผมสามารถทำคลาสได้ถึง สิบเจ็ดถึงสิบแปด คลาสเลยนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็น quest ตรงนี้นะครับมันจะเป็นการอัปเกรดเลเวลคลาสตรงนี้นั่นเองนะครับผมก็อย่างเช่นเนี่ยนะครับมันจะมีเป็นภารกิจคลาสให้เราทำเนี่ยนะครับผมซึ่งสคริปต์ตัวนี้เนี่ยพอเรา run ไปนะครับมันจะทำงานให้เราอัตโนมัติเลยนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็มันจะมี key ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวิธีการหา key ผมจะแปะไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมา run ให้ทุกผู้ชมดูนะครับก็เปิดในส่วนของตัวนั้นมาแล้วก็ run สคริปต์ไปได้เลยนั่นเองนะครับก็อย่างผมบอกนะว่าอันนี้ผมไปหา key มาแล้วนะทุกคนมันจะทำงานให้เราอัตโนมัติเลยนะครับผมก็คือมันจะไปดูก่อนนะว่า quest เนี่ยนะครับมันต้องการอะไรนะครับผมพอมันได้ quest แล้วเนี่ยนะครับมันจะทำการสร้างห้องให้เราอัตโนมัตินะครับพอสร้างห้องเสร็จแล้วนะครับผมก็จะทำการเริ่มเกมนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งผมก็แนะนำนะครับสำหรับใครที่จะใช้สคริปต์ตัวนี้นะครับแนะนำให้ท่านผู้ชมทำเป็น auto execute หรือการทำ run สคริปต์อัตโนมัติเอาไว้นั่นเองนะเพราะว่าจะทำให้มันเนี่ยนะครับสามารถทำงานได้ต่อเนื่องนั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะมาสอนด้วยนะว่าวิธีการทำ run auto เนี่ยทำยังไงนั่นเองนะครับโอเคนะครับผมนี่นะพอมันเข้ามาในเกมแล้วเนี่ยนะให้ท่านผู้ชมรอสักแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวมันจะเริ่มทำงานให้เรานะครับนี่นะทุกคนมันก็จะมีเป็นเหมือนหน้าต่างเล็กๆขึ้นมาแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นภารกิจขึ้นมานะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยนะครับมันกำลังทำ quest ไหนอยู่นะครับแล้วก็จะมีเป็น log นะครับผมหรือข้อมูลนะครับว่าในตอนนี้เนี่ยนะครับผมมันกำลังตัดไม้นะผมจะขึ้นแสดงตรงนี้หมดเลยนะทุกคนการตัดไม้นะผมการไปตีอะไรนะผมก็จะขึ้นตรงนี้นั่นเองนะทุกคนซึ่งเราเนี่ยนะครับผมสามารถปล่อยมือถือนะครับผมไปนอนอ้วนตีพุงได้เลยนะครับให้มันทำงานอัตโนมัติไปได้เลยนั่นเองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะเปิดยาวๆเลยละกันนะครับแล้วก็อย่ามาดูนะเวลามันสำเร็จ quest เนี่ยนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับผมมันจะทำอะไรต่อนั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวจะปล่อยยาวๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ท้ายคลิปจะมีสอนท่านผู้ชมทำ auto execute หรือการ run สคริปต์อัตโนมัติด้วยนั่นเองนะครับ โอเคนะครับในตอนนี้นะครับมันก็เด้งมาที่หน้าล็อบบี้แล้วนะครับนั่นก็หมายความว่ามันทำ quest เสร็จแล้วนั่นเองนะครับทุกคนนี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับเห็นไหมทุกคนเป็นติ๊กถูกแล้วนะครับผมซึ่งทางสคริปต์เนี่ยนะครับมันก็จะทำการอัปเกรดเลเวลให้เราอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็ทำ quest ในขั้นต่อไปนั่นเองนะทุกคนก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมเราก็สามารถปล่อยมือถือนะครับผมแล้วก็ปล่อยให้มัน เอ เอฟ เค ทำงานไปได้เลยนั่นเองนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับสคริปต์ทำไก่ตันอัปเกรดคลาสอัตโนมัตินั่นเองนะครับบอกเลยว่าดีมากๆแล้วก็ค่อนข้างสะดวกเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวต่อมานะครับก็จะพาท่านผู้ชมไปดูในส่วนของวิธีการทำ auto execute หรือการ run สคริปต์อัตโนมัติกันเลยละกันนะครับผมอ่าโอเคนะวิธีการทำ auto execute หรือการ run สคริปต์อัตโนมัตินะครับแอปที่ท่านผู้ชมต้องมีก็จะเป็นแอป File Manager ตัวนี้นะครับสามารถโหลดได้จาก Play Store เลยนั่นเองนะครับเมื่อท่านผู้ชมโหลดมาแล้วนะครับกดเข้าไปที่แอปนะครับผมเข้าไปที่ Main Storage นะครับจากนั้นไปหาไฟล์ตัวรันที่ท่านผู้ชมใช้นะครับซึ่งผมใช้เป็นตัวรัน Delta นะครับก็กดเข้าไปเลยนะครับมันก็จะมีเป็นทางด้านของ Auto Execute นะครับผมเป็นไฟล์อยู่ด้านบนสุดตรงนี้นะครับกดเข้าไปที่ไฟล์นะครับจากนั้นกดไปที่ สาม จุดมุมขวาบนนะครับกดไปที่ New นะครับแล้วก็กดไปที่ไฟล์นะครับในตรงนี้นะครับผมท่านผู้ชมสามารถตั้งชื่ออะไรก็ได้ไปได้เลยนะครับผมผมก็จะตั้งชื่อไว้แบบนี้นะครับหลังจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมกดพิมพ์จุดนะครับ T ext แบบนี้นั่นเองนะครับกดโอเคไปนะครับมันก็จะมีเป็นไฟล์ขึ้นมาแบบนี้ กดเข้าไปที่ไฟล์นะครับผมในตรงนี้เนี่ยนะครับเราจะสามารถพิมพ์ได้นะทุกคนให้ท่านผู้ชมนะครับผมนำสคริปต์ที่ผมแจกในคลิปนี้เนี่ยนะครับมาวางในตรงนี้แล้วก็กดไปที่เซฟมุมขวาบนนะครับจากนั้นท่านผู้ชมก็สามารถกลับเข้าไปที่เกมได้เลยนะครับมันก็จะทำงานให้เราอัตโนมัติแล้วนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ท่านผู้ชมไปลองใช้งานกันดูนะครับผมใช้งานเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมจะขอตัวลาไปก่อนนะฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมเจอกันครับ